Thankyou Channel สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมา และที่นี่ก็คือจุดชมวิวกังหันลมเขายายเที่ยงค่ะ ถ้าทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะได้เห็นทั้งวิวเขื่อนลำตะคอง อ่างเก็บน้ำลอยฟ้าเขายายเที่ยง และกังหันลมยักษ์แบบใกล้ๆเลยค่ะ อากาศด้านบนนี้ก็เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจมองวิวสบายตามากเลยค่ะทุกคน อย่างจักรยานที่แม่ปั่นอยู่กับ Thank you นี่ก็คือคันละ 80 บาทนะคะ ปั่นได้ 2-3 คนค่ะ แล้วก็จะมีจักรยานแบบปั่นคนเดียวด้วยนะคะ 40 บาทค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้จำกัดว่าเราต้องปั่นจักรยานทุกคนนะ ใครจะเดินเล่นก็ได้ เดินถ่ายรูปก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลย เพราะที่นี่ไม่เสียค่าเข้าสักบาทเดียวเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากสะดวกสบายไฮโซโก้หรูหน่อยก็มีรถกอล์ฟให้เช่าบริการด้วยนะคะ สำหรับที่นี่ก็เปิดให้บริการกันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาค่ะ จนถึงเวลา 18 นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ ใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ เพราะที่นี่ใกล้กรุงเทพมากๆเลยค่ะ อยู่แค่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 ให้กับช่องของพวกเรา Thankyou Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ